นับตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นต้นมา จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ เป็นเวลายาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปี ที่อาณาจักรของคนไทย มีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง และมีความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆ อิทธิพลของวัฒนธรรมตะวันออกที่มีต่อสังคมไทย หนึ่ง คติธรรมทางพุทธศาสนา สังคมไทยรับเอาพุทธศาสนานิกายเถรวาทมาเป็นหลักปฏิบัติในการดำรงชีวิตมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย สอง ขนบธรรมเนียมประเพณี ขนบธรรมเนียมประเพณีบางอย่าง เช่น ประเพณีการบวช การทอดกฐิน การทำบุญในวันสำคัญ ประเทศไทยล้วนได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย สาม พระราชประเพณีในราชสำนัก ไทยรับวัฒนธรรมและระบบการปกครองของเขมร ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองเข้ามา และได้รับอิทธิพลของลัทธิเทวราชา ซึ่งเห็นว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นเทพเจ้า สี่ ภาษาและวรรณกรรม ในสมัยอยุธยา วรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ได้รับอิทธิพลมาจากมหากาพย์รามายณะของอินเดีย หรือเรื่องอิเหนา ได้รับอิทธิพลมาจากชวา ซึ่งวรรณกรรมเหล่านี้ยังคงดำรงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน อิทธิพลของวัฒนธรรมตะวันตกที่มีต่อสังคมไทย หนึ่ง ระบอบประชาธิปไตย ไทยได้เปลี่ยนการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ สอง ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม ระบบเศรษฐกิจของไทยแต่เดิมเป็นระบบเศรษฐกิจแบบยังชีพ มีลักษณะการค้าแบบผูกขาด ภายหลังจากที่ไทยและอังกฤษได้ลงนามสนธิสัญญาเบาริงในสมัยรัชกาลที่สี่ ทำให้ระบบการค้าเปลี่ยนไปเป็นระบบการค้าแบบเสรีกับต่างชาติ การค้าขยายตัวออกไปอย่างกว้างขวาง สาม สิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาคในสังคมไทย เริ่มตั้งแต่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาจนถึงยุคปัจจุบัน สี่ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ไทยได้รับอิทธิพลทางด้านภูมิปัญญาตะวันตก เพื่อนำมาแก้ไขปัญหาในการดำรงชีวิตมากขึ้น